ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับครับครับสวัสดี
ลุงยอดนะครับผมสวัสดี
ะ
ครับครับ
ครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับถือว่าพลาดไปสองงวดสามงวดเลย
อืมครับผม
ก็ก็ขอ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยที่ว่า
ครับ ให้ให้สาม สามศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกนะพ่อเนาะ เออเสียดายมากเลย
ให้ให้สามเจ็ดศูนย์ออกศูนย์หก
เออสามเออให้สามเจ็ดศูนย์ออกศูนย์หก
ก็ นั่นแหละกลับตัว เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่มาศูนย์หกไม่รู้ทำไง
มันหวิดมันหวิดไปหวิดมานะพ่อเนาะใช่ไหม
ครับนั่นแหละ
อืม ก็คือว่าเลขเนี่ยมันออกเลขเนี่ยมัน
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ออกไม่ตรงวันด้วยแล้วก็มันสัญจรด้วยนะพ่อเนาะเกี่ยวไหมพ่อ
ครับ ครับแล้วก็ ไหน
มีส่วนเนาะเกี่ยว
ครับก็อาจจะมีส่วนอยู่แต่ว่า ก็ล่มหลายอาจารย์เหมือนกันที่ผิดผิดหวัง
อืมครับผม
ครับ
ล้มผิดกันหลายคนเนาะอาจารย์เนาะนะพ่อเนาะเออแต่ว่าอาจารย์ที่ถูกก็ยังมีอยู่หลายท่านอยู่
ครับ ก็มีอยู่ครับ
ถูกอันตัวเลขศูนย์หกเนาะ สามแปดแปดก็มีคนถูกอยู่พ่ออืมสามแปดแปดก็ถูกอยู่
ครับ ครับก็มีคนถูกเยอะอยู่
อืม
ก็ก็เลยแต่ดวงเขาบุญเขา
อืมครับ
ก็บุรีรัมย์ก็แถวอะไรเนาะได้ยินเมื่อเช้าเขาก็ดวงดีอยู่คนหนึ่ง
เออ
รางวัลใหญ่เขาที่
ถูกรางวัลใหญ่
อำเภอคูเมืองอะไรเนี่ย
อืมครับถูกรางวัลใหญ่ป่ะพ่อ
ก็ดูดูในข่าว
อืม แสดงว่าบุรีรัมย์นี่ก็มีคนถูกกันหลายคนอยู่นะพ่อเนาะ
ครับงวดที่แล้วก็ตำบลกะลันทา
เออ
งวดนี้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะบัตรคกเพชรนี่หรอกมั้ง
ครับครับผมมันอาจจะอยู่ที่บ้านนี่เนาะนะพ่อเนาะบ้านโคกเพชรบุรีรัมย์เนาะประโคนชัยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับอาจจะเข้าบ้างเลย
อืม ครับครับผมก็คือ
ก็ เมื่อวานก็ ลอตเตอรี่ผมเลขท้าย สามตัวสองใบเลยนะ เจ็ดศูนย์ก็มีหกหกสามตอนนี้มันมาหกหกสองดูสิ
เออ เออ อ๋อครับครับผม
ผิดแต้มเดียวอีกโอ้ผมว่าทำไมมุดวิดทีละแต้ม
เออมันหวิดทีละแต้มเนาะ
ครับ
มันมันหวิดทีละแต้มมันก็ไม่ได้นะพ่อเนาะ
ครับไม่ได้เลย
แล้วก็หกศูนย์ให้ไปเจ็ดศูนย์ออกหกศูนย์
ครับ
อืมมันหวิดมาสามสี่งวดใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละ
อืม ครับผม
ส่วนเอ่อ ตามบ้านเราก็อั้นเหลือเกิน
อืม
อั้นจนจนหาที่จะเข้าไม่ได้
ครับผมแต่สังเกตเลขที่มันออกนะมันจะเป็นเลขที่มันไม่ดังนะพ่อ
ครับไม่ดังหรอก
เลขดังมันจะไม่ออกนะ
ครับอย่าง
อืม
มันอั้นเลขดัง
เป็ด ครับอย่างเป็ดเป็ดเมื่อวานก็ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่
นั่นแหละพ่อหกศูนย์ก็ไม่ดัง
ครับแต่มาได้
เออ
ศูนย์หก ก็ตามมาหลายงวดแล้วเนาะ
เออศูนย์หก
ครับ
พอเลิกตามมาเลยนะคะ
เออ นั่นแหละครับผมเนาะ
นั่นแหละครับ
สังเกตเลขดังจะไม่ค่อยออกเหมือนอันสองเจ็ดดังดังนะพ่อเนาะ
ครับ
พอแต่เลิกตามปั๊บมาเลยสองเจ็ด
ครับนั่นแหละเลิกเลิกตามมันก็
ดัง ดังมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองเจ็ด
เออ
ครับ
นะคะ
ครับผม
ก็เพิ่งมาออกเมื่อเดือนเมษายนนี่เอง
อืมครับก็ถือว่าจับทางได้ยากอยู่เนาะประกอบกับเลขมันออกมันไม่ตรงวันด้วยนะครับ
จับ ครับแล้วก็จับยากหน่อยเลยทุกวันนี้
อืม ครับผม ครับ
คน คนทำก็ปวดหัวคนซื้อก็
เครียด
งงเฉียดไปเฉียดมาก็
<chuckles> เครียดซื้อไม่ถูกนะพ่อเนาะ
ครับก็ คนซื้อก็แย่หน่อยแหละ
อืมครับผม
ก็สงสาร เอฟ ซี ทุกท่านแหละก็อยากจะให้ โชคดีมี ได้สามตัวสองตัวทุกงวดเลยแต่มันรู้สึกว่า ตอนนี้ในหลายงวดแล้วรู้สึกว่ายากหน่อยแหละทุกทุกทุกอาจารย์นะ
อืมแต่เวลามันถูกมันก็ถูกติดๆนะพ่อเนาะ
ครับเวลาถูกก็ถูกตามกันเลยติดกันเลย
เออ อ่ะมันก็ต้องมีเป็นช่วงที่ว่ามันถูก
ครับก็
ช่วงดวงขึ้นแล้วสูตรมันเข้าตรงพอดีนะพ่อเนาะ
ครับแต่ก็
มันก็จะมีอยู่
ก็ ตั้งแต่วันนี้ก็จะเริ่มต้นใหม่แต่ก็คิดว่ายังไงก็อาจจะ มีโชคมีลาภในงวดหน้า
อืมพยายามให้มันมีนะพ่อเนาะ
เพราะว่า ครับก็พยายามลดแล้วก็ให้ก็ไม่เยอะด้วย
อืม
ก็เหมือนเดิม
ครับ ยังไงพ่อแล้วงวดนี้ออกอยู่นนทบุรีใช่ไหมน้อง ออกอยู่กองสลากงวดนี้
ใช่ค่ะอยู่กองสลาก
ออกตรงวันปกติออกอยู่กองสลากมีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมพ่องวดนี้
ครับ ก็ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ก็ออกก็เหมือนเดิมทุกวันศุกร์เหมือนเดิม
อืม เออออกออกออกวันศุกร์เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ครับออกวันศุกร์เหมือนเดิม
อืมแต่ว่าที่ออกก็คือออกตรงวันแล้วก็ออกอยู่กองสลากด้วย
ครับ ครับแต่ว่ายังงวดที่แล้วที่ว่าออกวันศุกร์มีหกจริงกำลังวัน
นะครับคิดว่านะ อืม
ทำในล่างกบน
มีหกตั้งแต่รางวัลเลขหน้าเลขท้ายนะพ่อ
ครับแต่ก็มาจริงมาล่างหกศูนย์หกดูดิ
เออ ครับผม
ครับ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นหกศูนย์นะต้องออกหกห้าหกสามหกสองเนี่ยถูกกันเยอะนะพ่อ
ครับเยอะ
เออออกหกศูนย์นี่มิดเลยอะเนาะ
นั่นแหละไอ้คนที่ออกแบบคนไม่ไม่นึกอ่ะไม่สนใจอ่ะ
ครับผมครับก็คือน้อยมากที่จะมีถูกแต่ว่าก็ถูกอยู่ของที่แอดมินไปตามมาเนาะแหล่งข่าวที่แอดมินไปขอนะครับก็มีถูกหลายท่านอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับของคุณพ่องวดนี้เอาต่อเป็นของรัฐบาลเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นรัฐบาลไทยวันที่สิบหกพฤษภาคมปีหกแปดครับ
เป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นสูตรคำนวณครับ
อืมเอาชุดเต็มไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับชุดเต็มไปเลยแค่นี้เลยครับ
อืม อืมชุดเต็มไปเลยมีตัวไหนบ้างพ่อตั้งแต่เลขวิ่งเลยครับพ่อ
ครับก็ให้เริ่มต้นเลยเนาะ
ครับผมเอาเลยครับ
ก็ สูตรคำนวณรัฐบาลไทยนะครับตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะครับ ประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม ปีหกแปดนะครับ เลขวิ่งรูดบนให้วิ่งบนนะครับวิ่งสี่ครับ ส่วนล่างก็ให้วิ่งรูดที่แปดครับ
อืมครับผมสี่กับแปดเนาะพ่อเนาะ
วิ่งแปด ครับสี่กับแปด แปดมีสองตัวยังไงต้องตกค้างอยู่ตัวหนึ่งก็ได้นะ
อืมพ่อมันสามแปดแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ไม่รู้จะอยู่บนหรืออยู่ล่างอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืม
ก็ จับสองตัวให้แต่ยังเออสามตัวให้แต่ยังไม่เน้นนะครับ
ครับผม
มี แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
ครับแล้วก็แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
ครับเก้าสองห้า
ครับผมเก้าสองห้า
ครับส่วนสองตัว ให้เอา ไปหยิบ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับคือ มี ให้กลับตัวด้วย
ครับ
บนล่างแต่ยังไม่เน้นคือหนึ่งสี่สี่ศูนย์ครับ
อืมครับผมหนึ่งสี่
แล้วก็ หนึ่งสองสองห้า
ครับ ครับ
ส่วน ล่างมีพิเศษเหมือนเดิม คือหกแปดตัว
หกแปดตัวชอบอืมตัวชอบนะพ่อเนาะเออ
ตัวเดียว ครับตัวชอบที่สุดในใจนะ
ครับผม
ตัวกันก็คือแปดสี่ครับ
ครับผมเนาะ
ครับมีแค่นั้นแหละ
แล้ว ครับพ่ออันตัววิ่งตัวเด่นของคุณพ่อเนี่ยแปดนี่มันมีไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมพ่อ
ครับมีโอกาสได้มาได้ทั้งบนทั้งล่างไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่างวดก่อนเนาะมันอยู่มันแปดมันอยู่บนนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือว่าแปดอาจจะอยู่บนอีกรอบหนึ่งก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ก็ไม่แน่เสมอไปครับถ้าอยู่ก็อาจจะเป็น เป็นหลักร้อย
อืมอาจจะเป็นหลักร้อยนะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าถ้ามาล่างก็อาจจะเป็นหลักหน่วยที่ตามที่เคยสูตรคำนวณมา
อืมครับครับพ่อเพราะว่าพ่อให้แปดมาหลักร้อยสามตัวนะพ่อเนาะใช่ไหม
ครับ
อืมนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งบนทั้งล่างเลขแปดงวดนี้
ครับ
แล้ว
มี
ออกวันศุกร์นี่มีหกไหมพ่องวดนี้
ครับหกก็มีเหมือนกันอาจจะติดค้างอยู่
รอบ ครับพ่อ
แต่กำลังวันมีหกอยู่ถ้าหกก็
อืม
จะเป็นหลักสิบคือหกแปดนี่แหละ
ครับ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่างวดก่อนเนี่ยกำลังวันมันมีหกเลขออกวันศุกร์ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ก็มีหกจริงๆเนาะ
ครับมีหกจริงแต่ไม่รู้ว่าอยู่บนหรืออยู่ล่าง ก็บอกไม่ได้พอออกมาก็มีจริง
เออ เออแต่ว่าก็ ให้หกอยู่แต่มันหกอื่นนะพ่อเนาะให้หกสองหกสามเนี่ยมันหกห้าไปออกหกศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับหกอื่น ครับนั่นแหละ ครับห้าหกก็ให้หกแปดก็ให้ทำไมมาดันไปมาล่าง
เออออกหกศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับทำไมงั้นก็ จะเป็นของเราแหละ
เออจะตรงตรงตรงเป๊ะนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับผมแล้วถ้าถ้าเป็นเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลเป็นตัวไหนพ่อบอกบอกท่าน เอฟ ซี หน่อย
เบิ้ลงวดนี้นะเดี๋ยว
ถ้าสมมติว่ามาเบิ้ลอีกงวดที่สามเนาะ
เออถ้าสมมติ
ปกติมันสิเบิ้ลสามงวด
งวดที่สามงวดเดียว อาจจะเป็น อ่า สี่เก้าเก้าครับ
ถ้าเป็นเบิ้ลอาจจะเป็นสี่เก้าเก้า
ครับถ้าไม่สี่เก้าเก้าก็มี
อืม
หก อ่าหนึ่งหนึ่ง
อืมครับผมถ้าไม่เป็นสี่เก้าก็เป็นหนึ่งหนึ่งนะพ่อเนาะอันนี้เบิ้ลอันนี้บอกเอฟ
ครับ ครับ
ซี เอาไว้ให้จำเอาไว้นะครับผมเนาะ
ครับนั่นแหละครับถ้าเป็นเบิ้ลก็มีสี่เก้าเก้าหกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เราเราลงไว้ไหม
อืมก็ ไม่ต้องลงก็ได้บอก เอฟ ซี เฉยๆนะครับ
<laughs> เอาละอันนี้แล้วแต่
เออบอกบอกเอฟซีไว้ว่าทำเป็นเป็นเบิ้ลมันจะเป็นตัวนี้แล้วแต่ถ้าผู้ชมชอบเบิ้ลก็ให้ไปเบิ้ล
ถ้าลงก็ได้ ครับถ้าเป็น ครับให้ไปเบิ้ลแต่ก็จดไว้ให้ก็ดีเหมือนกันเพื่อเพื่อว่าเขาอาจจะบาง
อืม
งั้น
คนเขาอาจจะลืมหรือถ้าเขาเห็น
อืม
งั้นเอาเอาคู่เดียวเลยไหมคะพ่อ
เขาจะ
เออ
เพราะว่ามันจะเป็นสามตัวสี่ห้าหาง
เออเอาสี่เก้าเก้า
อ๋ออย่างนั้นก็เอาเอาตัวเดียวคือ คือสี่เก้าเก้า
อ่าสี่เก้าเก้าอ่าสี่เก้าเก้า
ครับ ครับสี่เก้าเก้าถ้าเบิ้ลอ่ะ ตัวรองก็คือ แต่มันจะเยอะไปเนาะตัวรองก็คือ หกหนึ่งหนึ่งมีแค่นั้นเลยครับ
งั้นงั้นเอาแต่ตัวเน้นนะคะเพราะว่า
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเอาตัวรองด้วยมันจะเป็นสามตัวห้าหางเลย
ครับครับ
อืม
ก็เอาแค่นั้นแหละคือมีมีแค่นั้นแหละถ้าเบิ้ลอ่ะอย่างงวดที่แล้ว ผมก็ว่ามีเบิ้ลเจ็ดเจ็ดห้าห้าแต่มันก็ขึ้นไปแต้มหนึ่งคือผมจะให้สามเจ็ดเจ็ดด้วย
เออ
พอให้ก็ผิดแต้มเดียวเหมือนเดิม
สามสิบเจ็ดมันออกแปดแปดเนาะ
ครับนั่นแหละแต่งวดนี้ถ้าเรียงก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับ
ครับ
เพราะว่า เอ่อสูตรคำนวณมันได้อย่างนั้น
อืมหมายถึงเลขพี่เลขน้องเลขพี่เลขน้องเลขเรียง
ครับเลขครับเลขพี่เลขน้องคือ
เลขเรียง
หนึ่งสอง ถ้าถ้าศูนย์มาก็จะเป็นสี่ศูนย์
อืมครับครับผมสี่ศูนย์หรือจะเป็นแปดศูนย์ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแต่ว่าสี่ศูนย์นี่เหมือนออกเก้าสี่ เก้าสี่ก็ไล่ไปก็ ห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ แต่งวดนี้ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ย
อ๋อ ไอ้สี่ศูนย์มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับเก้าสี่ที่มันถูกงวดนั้น
ครับนั่นแหละ
ตำแหน่งเลขล่างใช่ไหมพ่อ
ทางล่างทางบนมีโอกาสมาได้ครับ
สี่ศูนย์นี่นะ
ครับ
อืมครับผม
ก็นานๆมาทีแล้วก็ถ้ามาแล้วไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ถึงเลขตำแหน่งตรงนี้
ครับตำแหน่งอยู่ตรงนั้นแหละจุดยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ มีได้มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับมาได้
เราไม่ต้องกลับ
ครับไม่ต้องกลับเลย
อืมครับไม่
หลายงวดเลยที่ทำมาเคยทำมาแต่ถ้าเวลามันนานๆมันจะเข้าทีนะ
อืมถ้ามัน
ถ้าเข้า
ถ้ามันมาตรงตำแหน่งนี้เนี่ยเป๊ะเลยไหมพ่อ
เป๊ะไม่ไม่ต้องกลับเลย
อ๋อ
แต่ก็มีเฮเลยแหละ
ครับผมสี่ศูนย์เนี่ยนะ
อยากเก้าสี่ครับ
แล้วมีตัวอื่นอีกไหมพ่อที่ว่าตรงตรงตรงกับ นอกจากสี่ศูนย์แล้วมีตัวอื่นอีกไหมที่ว่าตรงตามล็อกนะพ่อ
ก็มีนอกจากสี่ศูนย์ก็มี หนึ่งสองตัวเรียง
อืมครับครับผม
พี่น้อง ทำไมงั้นก็สองห้ากับหนึ่งสี่มีแค่นั้นแหละ
อืมครับผม
ครับสองตัวเนี่ยมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนและล่างครับ
ครับครับผม เออครับผม ก็สลับกันได้ไหมพ่ออันเลขวิ่งเนี่ยเอาเอาสี่มาไว้ล่างเอาแปดมาไว้บนอย่างนี้ได้ไหมพ่อ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่แล้วแต่เขาแล้วแต่ เอซีจะเอาไป
ครับผม อืม
ไปวิ่ง
ครับครับก็คือ
ก็
งวดก่อนเนี่ยบนแปดมันอยู่บนแต่ว่างวดนี้แปดพ่อให้ไปอยู่ล่างอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับก็ก็สูตรมัน คำนวณไปแล้วมันได้อย่างนั้นครับ
อืมครับผม อืมสูตรคำนวณ
มันมันอยู่ตรงท้ายเขาหมดเลย
ครับครับผม ไม่ใช่ว่างวดก่อนมันมีแปดสองตัวอยู่บนแปดที่มันจะเหลืออยู่งวดนี้ไม่ใช่แต่อยู่บนใช่ไหมพ่อ
ครับมันใช่จะอยู่บนหรอกบางที่ก็อาจจะแยกมาอยู่ล่างบ้าง
อืม ครับครับผม
ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ซีนี่
อืม
ดูไปแล้วก็ ก็มีโอกาสเยอะเหมือนกัน ถ้ามาก็อาจจะเป็นหลักสิบไม่มากหลักหน่วยตรงตรงข้างนี่แหละ
ครับ
ถ้าไม่สิบก็หน่วยต้องมาแน่นอนหลักสี่งวดนี้
อืม ครับผม อืม
แต่แต่พี่น้องก็มี หนึ่งสองตัวเดียว
หนึ่งสอง
ครับ
ครับ แล้วเอิ่นสำหรับเอ็นเลขมีดมีดสนากแล้วพองวดนี้เราจะแกว่งกันไหมครับ
ก็แล้วแต่ ถ้าจะให้เป็นผมก็เป็นให้ก็ไม่แน่ก็โค้งสุดท้ายอาจจะแปลงลองดูเพื่อว่า
เดี๋ยว ครับเอางี้ดีกว่านะพอเนาะให้ เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามา
ครับงั้นก็ได้ถ้า
ค่ะ
เอฟ ซีคอมเมนต์เข้ามาว่า อยากได้ให้ทำมิปนาก็จะทำให้ถ้าทำไปเรียกว่าไม่ไม่เข้าก็ ทำไปทำไมบางคนเขาจะว่าอย่างนั้นแหละ
<chuckles> ไม่ถูกทำไปทำไมงี้นะพ่อ <chuckles>
อืมนั่นแหละบางคนก็ต้องว่าอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะเผื่อมัน
แต่ว่า
ครับ
ก็เคยเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับมันเคยเข้าอย่างว่าแหละจะให้มันเข้าทุกงวดก็มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
เผื่อมันย้อนกลับมาเข้าอีกเนาะมัน
ครับนั่นแหละคือ
เผื่อดวงดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
งวดนี้
มันก็เคยเข้าอยู่เราก็มองข้ามไม่ได้
ครับ แต่ว่า เอฟ ซี นี่ที่เขาอยากได้ก็ยังมีอยู่นะพ่อเนาะ
เยอะอยากได้ก็เยอะเหมือนกันบางคนก็ ได้ยินว่าจะทำมันที่ตอนนั้นนี่ก็โทรมาหาอยู่ถามประจำจะคอยดู
อืม ครับผม รอดูนะพ่อเนาะ
ครับเราดูอยากได้ ก็ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไหนที่พอที่จะได้ให้ช่วยให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภ
อืม
ก็ก็อยากจะทำให้เต็มที่เลยครับ
ครับผม
ทำด้วยความเต็มใจแบบว่า
ครับผม
ให้ทุกงวดอ่ะ
เออ ให้มันถูกนะพ่อเนาะ
ครับอยากให้มันถูกสามตัวสองตัวก็เห็นใจ
ครับ
เอฟ ซี เหมือนกันเลย
ครับผม
สงสารเขาเหมือนกันแต่ไม่รู้ทำไงเนาะ
อืม
เอฟ ซี บางท่านก็เหนียวแน่น บอกว่าสู้ไป
เออ
ยังไงก็ ให้กำลังใจตลอด
ครับผม
มันมีเข้ามีหลุดผมก็
เออ
มีกำลังใจตรงนี้แหละ
ครับผม
ก็ ไม่ทอดทิ้งหรอก เอฟ ซี นะยังไงก็อยู่ด้วยกันตลอด
ครับผม เนาะ ถึงเวลาเลขเข้าหลาย ๆ งวดไม่เห็นมีใครชมนะพ่อเนาะ
ครับ
เวลาเลขหลุดเราโดนด่าเลย
ก็ยังว่าแหละทุกคนนั่นแหละไอ้ไอ้อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
<chuckles> <chuckles> ครับพ่อ
มันนักมวยเลย เวลาชนะใครก็รู้จักเวลาแพ้ก็มีใครแม้แต่นวมยังไม่ถอดให้ก็มี
อืม ครับพ่อ เนาะ ยังไงก็โสด สู้ ๆ กันไปนะพ่อเนาะ
ครับก็ทำไงเนาะเราก็
ครับผม
ก็คิดว่ายังไงก็ ต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งแหละ
สักวันมันจะต้องมีที่มันเป็นแบบที่ผ่านมานะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
ติด ๆ ติด ๆ กัน สาม สี่ ห้า งวดงี้นะพ่อเนาะ
ครับ เอฟ ซี ก็คงจะได้ดีคืนเหมือนกันแหละ
เออ ครับผม เนาะ เพราะว่าสังเกตสูตรคุณพ่อเนี่ยเวลามันเดิน มันจะเดินติด ๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าครับแต่ว่าความฝันก็ไม่แน่งวดนี้อาจจะใกล้ๆอาจจะฝันได้ดีอีกก็ไม่รู้
ว่าที่ เออ ครับผม มันหวิดไปแต้มหนึ่งความฝันนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับผม
ก็อีกหลายวันอยู่แต่อันนี้ให้
ครับผม
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเลือกเอา อ่าลอตเตอรี่หรือว่าหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ ครับผม
ครับสนับสนุนในทางที่ถูกต้อง
เนาะ ครับผม ก็มีสนัก เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวจะโทรนัดกันอีกทีนะพ่อเนาะ
ครับแต่สำหรับ ติ๊กต็อก หรือว่าอะไรก็ที่ว่าออกผิดก็ยังเอารูปผมไปโชว์อยู่เหมือนเดิมเขาบอกว่า
<chuckles>
โอ้ก็ อย่าไปเชื่อเขา
เออ
ยังไงก็ดูที่ช่อง นิวพาโชคน้องพารวยอะไรเนี่ยแหละ
ครับผม อืม แต่ส่วนใหญ่เขารู้กันหมดแล้วพ่ออืมเขาไม่ค่อย
ครับแต่เขารู้แหละแต่ไอ้คนที่ทำก็มันไม่อายตัวเองนี่เอาไปใส่อย่างนั้นแหละ
มันโดนทุกคนพ่อส่วนใหญ่จะโดนกันหมด
ครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขด้วยบอกว่าศูนย์หก
อืม อืม
สามแปดแปดดูสิ
<chuckles>
โอ้ยผมว่าผมไม่ได้ให้อย่างนั้นไม่ถูก
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเนาะ
<laughs> ผมก็บอก ครับเขาโทรมาเมื่อเช้าบอกเขาบอกมาแต่ปากใต้
ก็ อืม เออ
อึ้งมันอยู่เต็มนี่
มันจะออกแล้วเปล่าพ่อตอนนี้
นะ
เออออกแล้วบ่จักอึ่งออกห้องออก
น่ะ
โอ้เมื่อ
ออก
น่ะ
เมื่อเมื่อคืนเออเมื่อคืนก็ ออกหลายตัวเหมือนกัน <laughs> มันจะออกมั่งเลขในอึง
เลขมันจะออกหรือเปล่าพ่อ
ครับตกใจละมั่งอึง
บ่แน่เนาะ
เออเมื่อกี้บอกออกออกออกเพิ่นว่า
มันร้องบอก
ออก ๆ เพิ่นว่า
เนาะโอเคเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางมีดสนาคด้วยเดี๋ยวแอดมินจะนัดกับลุงยอดอีกที
ค่ะ
ครับ
นะครับโอเคเนาะวันนี้ต่องวดเอาเป็นสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลุงยอดนะคะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ ใครที่อยากได้แนวทางมีดสนาก็คอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์ใต้คลิปนะคะว่า อยากได้แนวทางเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ